ตอนนี้ผมลงจากรถแล้วนะครับเราก็มาจมน้ำ เราหิ้วของของก็ลอยน้ำกันแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ประมาณหน้าแข้งนะครับผม ลุยน้ำเอานมผงมาส่งเด็กก่อนแล้วครับ ฝั่งนู้นออฟฟิศผมยังไม่ไปดูแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวละสิ เอาละครับ ผมจะเดินยังไงล่ะ เอาละครับ
โอ้
เอานมมาส่งครับ
โอ้ครับครับนี่ผมมีหน่วยสรปปอะไรมาส่งน้ำนมให้ลูกอยู่นะครับโอ้ยขอบคุณมากแล้วมาไงเนี่ยผู้จัดการ
ฮะ
มาไงอ่ะ
ลุยมาครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ เป็นไงกั้นเขื่อน3 รอบ
คุณน้ำชาย
กั้นเขื่อน3 รอบ
ฮะครับลองดูนะครับถ้าเหมือมาได้ก็โอเค
น้ำเข้า ในนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นคลองทั้งหมดแล้วครับ อันนี้
ถ้าไปพระรามสองเข้ามาเอ๊ะเดี๋ยวมันมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้ผู้การ เขาเอา